คนในครอบครัวของเรา เราไม่สามารถที่จะสอนเราไม่สามารถที่จะบอกแต่ภรรยาของเรามีสิทธิ์มีโอกาสที่จะได้นั่งฟังการพูดคุยเรื่องของศาสนาจากทีวีมุสลิม จากวิทยุจากสื่อที่เป็นเรื่องของศาสนาเนี่ย นั่นก็ถือว่าถ้าเราให้โอกาสเขานะ เรามีเงินเราติดจานดาวเทียมให้เขาเราหาวิทยุให้เขาเนี่ยแล้วเขาได้ฟังเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเรานั้นได้ทำหน้าที่ของเราจากที่ว่าเราสอนไม่ได้เราไม่มีเวลาเราหาครูเราก็ไปจ้างเรามาเขามาสอนไม่ได้เราก็หาสื่อตรงเนี้ยให้เขาถ้าเราไม่มีเราไปซื้อ DVD เราไปหา VCD มา เราก็สามารถที่จะบอกว่าเราสอน คนในครอบครัวของเราได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ทำเช่นนั้น เราก็อยู่ไปเช้าชามเย็นชามถึงเวลาก็ออกไปทำงานเย็นกลับมาก็นอน คนที่เป็นภรรยาก็อยู่ไปวันๆหนึ่งสามีไปทำงานก็ไปนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน เย็นกลับมาก็หากับข้าวให้สามีทานกลางคืนก็นอนเช้าก็เป็นอย่างนี้ชีวิตของเขาอยู่กัน แบบ เช้าชามเย็นชาม แบบนี้แหละที่เรียกว่าเป็น อามานะห์ที่เขาจะต้องรับผิดชอบและต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เป็นมัสอูลียะห์ที่เขาจะต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกัน คนที่สองที่สามีที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีจะต้องรับผิดชอบก็คือ คนที่เป็นลูก ชายหญิงทุกคนที่แต่งงานชายหญิงทุกคนที่มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้หมายความว่าจะมีลูกทุกคู่นะ ฉะนั้นใครก็ตามที่แต่งงานแล้วมีลูกนะนั่นเขาเรียกว่าของขวัญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแต่จะเรียกอีกคำหนึ่งก็คือว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺให้มาทดสอบโดยแท้เลยแหละ การมีลูกไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮฺทรงโปรดปรานเราอย่างเดียวแต่อัลลอฮฺทรงต้องการให้เราแสดงบทบาทของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอำนาจ นั่นก็คือเป็นผู้นำของครอบครัว เราจะทำอย่างไรให้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเรา ภรรยาของเรามีความรู้หรือยัง ภรรยาของเราคุมฮิญาบหรือยังท่านพี่น้องครับ ภรรยาของเราไม่คุยไม่พูดในเรื่องของคนอื่นหรือยังภรรยาของเราไม่นินทาคนอื่นภรรยาของเราตออัตกับตัวเราหรือยัง นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเราคงจะต้องสอนภรรยาของเราแล้วเราต้องรับผิดชอบ ภรรยาของเราลงจากบ้านไม่คุมฮิญาบเราก็ต้องรับผิดชอบ ลูกของเราโตขึ้นมาไม่ละหมาดเราก็ต้องรับผิดชอบ ลูกของเราโตขึ้นมาไม่คุมฮิญาบเราก็ต้องรับผิดชอบนั่นคือหน้าที่มัสอูล ที่เราต้องรับผิดชอบจากคนที่เรานั้นปกครองและดูแลเขา นั่นสำหรับคนที่เป็นพ่อ คนที่เป็นแม่ท่านพี่น้องครับก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน จะต้องดูแลเวลาสามีไม่อยู่เนี่ย จะต้องดูแลบ้านของสามี จะต้องดูแลว่าจะต้องปกครองอย่างไรทั้งที่บ้านนั้นจะเป็นตังของภรรยาก็ตาม ทั้งที่มรดกนั้นจะเป็นของภรรยาก็ตามเขาเรียกว่าบ้านของสามี แต่ถ้าโดยหลักแล้วก็คืออาหรับเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลาแต่งงานสามีเนี่ยคือคนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องไปหาบ้านและไปหาที่แล้วก็มีการปลูกแล้วก็นำภรรยานั้นไปเข้าอยู่ แต่ในระบบบ้านเราของบ้านเราก็คือว่าจะอยู่กันที่ไหนก็ตามแต่เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันก็คือว่าคนนี้คือสามี คนนี้คือภรรยาหน้าที่มันจะมีพึงปฏิบัติต่างกัน แล้วเมื่อเราดูแลภรรยาภรรยาก็ดูแล การบริหารจัดการให้เกิดขึ้นในบ้าน ถ้ามีคนรับใช้จะดูแลคนรับใช้อย่างไรจะให้ทำกับข้าวอย่างไรจะจ่ายเงินเดือนอย่างไรจะจ่ายเงินลูกไปโรงเรียนอย่างไร นั่นคือสิทธิที่พึงปฏิบัติและเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ขยับมาพ้นจากตัวเราก็คือว่า ในสังคมบ้านเราในกรุงเทพท่านพี่น้องครับมีชุมชน ของท่านจะเป็นอบต.จะเป็นอบจ.หรือจะเป็นสก.เป็นเทศบาลสท.อะไรก็ตามครับ เรา เรียกคนเหล่านั้นว่าเป็นผู้นำระดับองค์กร เราจะได้ยินได้ฟังว่าฟัลอิมามุอัลลซีอะลันนาซิรออินวะฮุวะมัสอูลุนอันรออียะติ คนที่เป็นอิหมัมเราใช้คำว่าคนที่เป็นอิหมัมเพราะว่าเราได้ยินคำว่าคนที่เป็นอิหมัมก็คือคนที่เป็นอิหมัมประจำมัสยิดที่มีชื่ออยู่ถูกแต่งตั้งโดยพรบเนี่ย ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบถูก ถามว่ารับผิดชอบใครรับผิดชอบคนที่เป็นสัปบุรุษรับผิดชอบคนที่อยู่ในละแวกมัสยิด เมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าถ้าคนที่เป็นผู้นำครอบครัวคือคนที่เป็นพ่อ ลูกไม่รู้หนังสืออ่านกุรอานไม่ออกคนที่เป็นอะไรครับเป็นพ่อเป็นสามีภรรยาอ่านกุรอานไม่ออกพ่อต้องเป็นคนรับผิดชอบ สามีต้องเป็นคนรับผิดชอบเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำท้องถิ่นเนี่ยท่านจะเป็นสกท่านจะเป็นสขท่านจะเป็นสทเป็นอบตอบจเนี่ยล่าสุดเพิ่งได้ดู นักวิชาการที่เป็นของในตะวันออกกลางก็คือทางรายการช่องอิกเราะห์เนี่ย เขาได้พูดถึงขนาดว่าแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าหากว่าทำให้ธุรกิจแม้กระทั่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ย ตกต่ำ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูไม่สามารถที่จะให้โอกาสปัจจัยกับคนที่เป็นประชาชนตาดำๆเนี่ยผู้นำคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบถ้าเป็นมุสลิมประเทศที่เป็นมุสลิม นะก็พูดกันถึงขนาดนั้นว่าผู้นำที่เป็นรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบ จะมาบอกว่าด้วยกับเศรษฐกิจอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้คุณรับผิดชอบเรื่องอะไรกระทรวงอะไรคุณต้องดูแลกระทรวงนั้นอันนี้ก็เหมือนกันคุณก้าวเท้าที่จะขึ้นไปเป็นผู้นำจะเป็นผู้นำชุมชนจะเป็นผู้นำหมู่บ้านจะเป็นผู้ใหญ่บ้านจะเป็นอะไรก็ตามหนึ่งเรื่องแรกคือการศึกษาก่อน ลูกหลานมุสลิมเราอ่านกุรอานหมดหรือยัง ผู้ใหญ่บ้านเราอ่านกุรอานหมดหรือยังมุสลิมใหม่อ่านกุรอานออกหมดหรือยังมุสลิมใหม่รู้เรื่องของอิสลามหรือยัง เราไม่ได้เปิดโอกาสว่ามีเปิดการเรียนการสอนแต่เราต้องไปเยี่ยมเยียนกับการที่เราจะ หาโอกาสไปพูดจาไปพบปะเขาเหล่านั้นนั่นแหละคือการที่เป็นผู้นำตัวอย่างเช่นไซยิดินาอุมัร ซัยยิดินาอุมัรเดินไปกลางคืน ไปเยี่ยมบ้าน เสร็จแล้วไม่ได้ไปเคาะประตูแต่ไปเดินฟังว่าคนในเวลากลางคืนเขาอยู่ในบ้านพร้อมหน้าพร้อมตาเขาก็จะมีการพูดคุยว่าบ้านนั้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนั้นหรือว่าเราพรุ่งนี้เราจะทำอะไร ตัวอย่างที่เกิดขึ้นก็คือว่า แม่คนหนึ่งกำลังบอกลูกว่าให้เอาน้ำไปเติมในนม นมที่รีดมาจากแพะ เสร็จแล้วลูกก็บอกว่าเติมไม่ได้หรอกแม่เพราะเดี๋ยวอัลลอฮ์เห็น อัลลอฮ์ไม่เห็นหรอกอัลลอฮ์เห็นก็ไม่มีใครรู้เขาบอกเดี๋ยวท่านอุมัรรู้อุมัรไม่ได้มาหรอกท่านพี่น้องครับ สมัยก่อนไม่มีไฟ แต่ท่านอุมัรเอาทำป้ายขีดไว้แล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูว่าบ้านเนี่ยบ้านใคร แล้วก็เอา ลูกมาขอลูกสาวบ้านนี้นั่นหมายความว่าคนที่เป็นผู้นำรับผิดชอบในระดับท้องถิ่นนะท่านพี่น้องไม่ใช่อิหม่ามมัสยิดนะคนที่เป็นผู้นำระดับท้องถิ่นกลางคืนเขายังไม่นอนเขายังมาตระเวนดูเลย นั่นคือตัวอย่าง แต่ถามว่าบ้านเราเวลาเรามีผู้นำที่เป็นผู้นำมุสลิมเราภูมิใจ ขออนุญาตนะท่านพี่น้องนะเรามีสกเรามีสคเรามีสสเรามีสทเรามีอบตอบจเป็นมุสลิม ทำอะไรให้เกิดขึ้นกับองค์กรของอิสลามหรือยัง อย่าไปโยนปัสสาวะ นั่นคือหน้าที่ที่ท่านเป็นคนอาสาว่าท่านจะเข้ามาดูแลคนในเขตพื้นที่ของท่าน ท่านเป็นมุสลิมท่านต้องตายไปตอบกับอัลลอฮ์ท่านจะทำไม่ทำเราไม่รู้แต่ท่านต้องไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ท่านจะมีวิธีพกผันจะผันเงินยังไงก็ตามท่านก็ไปตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเองก็แล้วกัน อันนั้นในเรื่องของผู้นำ คนรับใช้คนที่เป็นทาสคนที่เป็นบ่าว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ทรงบอกไว้ว่าคนแม้กระทั่งเป็นทาสเนี่ยก็ยังต้องมีหน้าที่รับผิดชอบรับผิดชอบอะไรรับผิดชอบทรัพย์สมบัติของคนที่เป็นนาย ฉะนั้นมันจะมีกฎกติกาของกันและกันอยู่ว่าท่านเป็นใครท่านรับผิดชอบอะไร หะดีษที่บอกกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ ทุกคนมีหน้าที่แล้วทุกคนต้องถูกสอบสวนจากหน้าที่นั้นๆอะลากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ ท่านนบีกล่าวทั้งหัวทั้งท้ายเลยครับท่านพี่น้องครับ ฉะนั้นเราต้องมาไล่ตัวเราเองว่า วันนี้เนี่ยท่านเป็นครูผมเป็นครู วันนี้ท่านเป็นผู้บริหารผมไม่ได้เป็น วันนี้ท่านเป็นอะไรครับตัวแทนขององค์กร ผมไม่ได้เป็น หรือถ้าท่านก้าวไปเป็นประธานชมรมอะไรผมเป็นท่านไม่ได้เป็น ตำแหน่งอะไรก็ตามที่ท่านบอกว่ารับเนี่ยนะ ท่านพี่น้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ายกตัวอย่าง เราบอกว่าประเทศไทยเนี่ย เวลาเราพูดถึงอะไรครับกฎหมายของอัลลอฮ์เราเฉยๆ เราจะทะเลาะกันเราจะคุยกันเราโดยมากเราจะบอกต้องพรบการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม 2540 ด้วย ทั้งที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าอาลา ฟะมันลัมยะฮกุมบิมาอันซะลัลลอฮ์ ฟะอูลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนใครที่ไม่ตัดสินตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ประทานมาให้นะ เขาคือกาเฟรเขาคือซอเลมเขาคือคนอธรรมเขาคืออะไรฟาซิกคือคนชั่ว แต่เวลาเราจะมีอะไรกันสักอย่างหนึ่งพวกเราชอบบอกว่าต้องดูพรบ เวลาเราจะเลือกคนที่มาบริหารมัสยิดก็คือกรรมการมัสยิดต้องดูพรบ แต่เราไม่ดูคำว่ามุชาวะเราะห์ไม่เราดูแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ไม่ดูแบบอย่างของคอลีฟะห์เขาใช้คนอาวุโสมาในการที่จะคัดสรรในการที่จะเลือกว่าคนนั้นเหมาะคนนี้เหมาะ แต่พวกเราจะบอกว่าเดี๋ยวกรรมการขออนุญาตนะท่านพี่น้องนะ วิธีการเลือกนั้นคือเป็นพรบไม่ได้ปฏิเสธ แต่ในเราเมื่อเรามีอิสลามอยู่ทำไมเราไม่บริหารจัดการแบบองค์กรอิสลามก่อน ถูกพรบนำมาดูแลองค์กรของศาสนาอิสลาม แต่เราต้องใช้งั้นเวลาแบ่งมรดกผู้ชายก็ได้ส่วนหนึ่งเท่ากับผู้หญิงสิครับ เพราะกฎหมายไทยบอกว่าแบ่งมรดกเท่ากันแต่กฎหมายของอัลเลาะห์ผู้ชายได้สองส่วนผู้หญิงได้ส่วนเดียว เราอย่าเอาสิ่งหนึ่งไปเหนืออีกสิ่งหนึ่งกุรอานของอัลลอฮ์ต้องมาก่อน ดังนั้นเมื่อกุรอานของอัลลอฮ์มาก่อนถ้าเราเป็นผู้นำเราจะรับผิดชอบตำแหน่งใดๆก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ท่านพี่น้องครับผมเคยเป็นอิหม่ามมัสยิด แต่ผมลาออกแล้ว อิหม่ามมัสยิดตอนที่ผมเป็นในยุคนั้นได้เงินเดือนเดือนละ500 บาท ผมต้องลาออกเพราะความเจ็บปวดก็คือว่าสอนหนังสือด้วย รับตำแหน่งอิหม่ามด้วยแต่ผมไม่ได้ไปทำหน้าที่อิหม่ามวันศุกร์ นั่นหนักแล้วผมไม่ได้ไปละหมาด5 เวลาแต่ผมก็มีเวลาที่จะแอบไปดูคนในที่เป็นสัปบุรุษของผม ผมบอกว่าเงินเดือนเนี่ยมันไม่เหมาะออก500กับการที่ผมต้องรับเอามาหน้าไปตอบกับอัลลอฮ์ แต่เขาบอกต้องเซ็นรับเราก็หาวิธีทางที่จะนำเงินนั้นกลับไปสู่ มัสยิดให้เป็นของมัสยิด เพราะในเมื่อเราเป็นอิหมัมแต่เราไม่ได้ทำหน้าที่เราไม่ได้ไปละหมาด5 เวลาก็พรบบอกแล้วว่าหน้าที่ของอิหมัมต้องมีทำอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วก็ท่านรับเงิน500 บาทหรือ 1,200 หรือ800ตอนนี้เนี่ยท่านก็รับเพราะกับพรบ ดังนั้นเมื่อท่านรับเงินแล้วนะท่านพี่น้องครับท่านก็ต้องทำหน้าที่ แต่ถ้าท่านรับเงินแล้วท่านไม่ทำหน้าที่ท่านจะเป็นคอเตบท่านเป็นบิลาน เงินนั่นน่ะท่านไปตอบกับอัลลอฮ์เองก็แล้วกันว่าท่านมีหน้าที่แต่ท่านไม่ทำหน้าที่ แล้วท่านจะทำอย่างไร เหมือนกันครูที่สอนหนังสือเนี่ยขออนุญาตนะผมก็เป็นครูเหมือนท่านแหละผมก็สอนกุรอานเหมือนท่าน ครูที่สอนอัลกุรอานแต่ท่านเอาเวลาของเด็กที่เรียนอัลกุรอานแล้วก็ไปทำอย่างอื่น แม้กระทั่งท่านพี่น้องครับถ้ามีการละหมาดญะนาซะห์เนี่ยแล้วท่านก็ไปละหมาดญะนาซะห์แล้วทิ้งเด็กให้เรียนอยู่ตรงนั้นน่ะท่านพี่น้องครับท่านก็ต้องตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเหมือนกัน มันไม่คุ้มหรอกกับการที่ทิ้งเด็กแล้วก็ไปละหมาดญะนาซะห์แต่ที่ชื่นชมก็คือผมมีโอกาสได้ไปคุมสอบของการสอบฟัดดูอีน ที่แม่สาย ผู้อาวุโสท่านหนึ่งตายแล้วก็บังเอิญเป็นวันสอบด้วยท่านพี่น้องครับถามคณะกรรมการว่าตกลงจะเลื่อนสอบไหมทางสมาคมไม่มีปัญหาอะไรหรือว่าจะสอบตามเวลาปกติ คำตอบของคนนั้น เด็ดขาดมากเขาบอกว่า ระเบียบคือระเบียบเวลาคือเวลา สอบตามเวลาส่วนคนตายคนอื่นเขาไปละหมาดกันเองหรือเราละหมาดและคนอื่นเขาไปส่งที่หลุมฝังศพเอง นั่นคืออามานะห์ที่เขารับผิดชอบ ดังนั้นนี่คือตัวอย่างที่บ่งบอกและชี้ให้เห็นว่าท่านพี่น้องครับวันนี้ท่านต้องนับแล้วว่าท่านมีอะไรบ้างที่รับผิดชอบแล้วก็ลองตรวจสอบดูอะไรควรที่จะลาออกแล้วถ้ายังเป็นอยู่และรับผิดชอบไม่ได้ท่านต้องไปพบกับอัลลอฮ์และตอบกับอัลลอฮ์แน่วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ ท่านพี่น้องครับ ปัญหาของ สังคมมุสลิมเราและสังคมของโลก วันหนึ่งในวันนี้เนี่ย ที่มีปัญหาคล้ายๆกันก็คือว่าการใช้ชีวิตอยู่ ออกนอกหลักการของคำสอนในแต่ละศาสนาที่ตนนับถืออยู่ ดังนั้นในความเป็นมุสลิมของเราเนี่ย เราคงจะต้องบอกว่า เราต้องพยายาม จะพยายามมากที่สุดก็ต้องพยายาม ให้ชีวิตของเราตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน ตั้งแต่เช้าจดค่ำเนี่ย ให้ได้ใช้ บัญญัติชะรีอะห์ของอัลอิสลามเนี่ยมาเป็นวิถีทางในการดำเนินชีวิตให้มากที่สุด คนที่ยังเป็นนักเรียนคนที่จะเป็นคนหนุ่มสาว คงหนีไม่พ้นในเรื่องที่เป็นปัญหาในสังคมก็คือว่าการอยู่ใกล้ชิดกัน สังคมทุกวันนี้เราอาจจะบอกว่า มันเป็นสังคมที่ฟรีสไตล์เป็นสังคมที่สิทธิเสรีภาพเนี่ยไม่มีอะไรมาขวางกัน เราจะเห็นคนที่บอกว่าตนเองเป็นคนที่เคร่งครัด ตนเองเป็นคนที่อยู่บนหลักคำสอน ก็ยังมีสิ่งที่ล่อแหลมกับการที่จะบ่งบอกว่ากำลังจะพาตัวเองเนี่ยย่างก้าวไปสู่การฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ เรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ที่บอกว่าในเรื่องของการอิคติลาฟ ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในการปะปนกันเนี่ย ถ้าในประเทศอาหรับเขาจะให้ความสำคัญกับคำนี้มาก แล้วคำนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับบ้านเราเนี่ยเป็นคำที่อาจจะบอกว่า อย่างนั้นก็อยู่ในประเทศไทยไม่ได้แล้วต้องไปสร้างประเทศใหม่ต้องไปทำทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ คงไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าท่านพี่น้องค่อยๆฟังแล้วท่านพี่น้องลองดูว่ามันอยู่กันอย่างไร ของคนอาหรับอิคติลาตก็คือการอยู่ ร่วมกันการอยู่ปนกันโดยไม่ได้หมายความว่าอยู่ห้องเดียวกันการอยู่ปนกันนั่นหมายความว่าจะเรียนที่เดียวกันคนอาหรับก็ให้ความสำคัญมาก แม้กระทั่งพี่น้องทางภาคใต้ของเรา ที่เป็นเด็กที่โตหน่อยหรือแม้กระทั่งในมหาลัยเขาก็จะมีการจัดสรรแบ่งส่วนกันว่า ถ้ามีการพูดคุยเรื่องศาสนาผู้ชายอยู่ข้างหน้า อาจจะมีม่านกั้นและผู้หญิงอยู่ข้างหลัง หรือแม้กระทั่งว่าโรงเรียนอาจจะแบ่งคนละครึ่ง มีไม้กั้น ข้างห้องกลางห้องแล้วก็ผู้หญิงอยู่ซีกผู้ชายอยู่ซีก แล้วครูก็ยืนอยู่ตรงซีกของผู้ชายแล้วผู้หญิงก็ฟังเอา หรือแม้กระทั่งว่าใช้สื่อมัลติมีเดียในการมี กล้องทีวีในการที่จะมี รูปไปออกกับห้องผู้หญิงแล้วก็ครูอยู่กับห้องผู้ชาย ก็สามารถที่จะทำตรงนั้นโดยก็ให้ความ สำคัญก็คือว่า ไม่ต้องการให้ผู้หญิงกับผู้ชายมาอยู่ร่วมกัน เราอาจจะมองว่า งั้นก็ไม่ต้องเรียนหนังสือแล้ว เพราะในสังคมบ้านเราทุกวันนี้เนี่ย มีที่ไหนบ้าง ที่ไม่มีการอยู่ร่วมกัน และในสังคมบ้านเราโรงเรียนเดี๋ยวมีกีฬาสีเดี๋ยวมีการรับน้องอย่างน้อยก็จะมีการโดนเนื้อต้องตัวกันหรือเปล่า การที่ท่านจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์วินที่ไม่ใช่คนมุสลิมหรือมุสลิมที่เป็นผู้ชายเพศตรงข้าม ท่านจะคุมศีรษะท่านจะปิดหน้าปิดลูกตาแต่ท่านก็ยังต้องนั่งรถแบบนั้นอยู่ หรือแม้ท่านจะต้องขึ้นรถโดยสารจะเป็นรถสองแถวหรือเป็นรถเมล์ ท่านก็ต้องไปเบียดเสียดกับผู้ชายอยู่หรือเปล่า หรือแม้กระทั่งว่าท่านจะนั่งรถแท็กซี่แต่ท่านเป็นผู้หญิงคนเดียวแล้วก็นั่งแท็กซี่คนขับก็เป็นผู้ชายเนี่ย แบบนี้ทั้งหมดนะท่านพี่น้องครับเขาเรียกว่าอิคติลาตหมด